มาเอาใจเพื่อนๆที่ชอบเรื่องราวน่ากลัวสยองขวัญเกี่ยวกับบ้านพักกันสักหน่อยนะครับซึ่งเรื่องราวที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆครับเพราะว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นที่หอพักหรือว่าห้องเช่าราคาแพงแต่อย่างใดนะครับแต่เกิดขึ้นที่บ้านเช่าหลังหนึ่งใจกลางชุมชนแออัดซึ่งคงไม่มีใครคาดคิดนะครับว่าชุมชนที่มีผู้พักอาศัยกันอยู่หนาแน่นจะมีเรื่องราวที่น่ากลัวตื่นเต้นสยองขวัญกับเขาด้วยซึ่งก็เป็นอย่างที่ผมเคยบอกนะครับว่าเรื่องราวแบบนี้มันสามารถเกิดได้ทุกที่จริงๆผมอยากให้เพื่อนๆลองฟังเรื่องนี้กันให้ดีนะครับรับรองว่าตื่นเต้นและน่ากลัวอย่างแน่นอน แต่ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องนี้กันก็เหมือนเดิมครับเพื่อนๆกดไลค์ให้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเรามาฟังเรื่องนี้กันดีกว่าครับอีเมลฉบับนี้ถูกส่งมาจากคุณเอ็มครับเป็นประสบการณ์โดยตรงที่เกิดขึ้นกับตัวเขาเองคุณเอ็มได้เล่าให้ฟังว่าเรื่องราวทั้งหมดต้องย้อนหลังกลับไปเมื่อเกือบ 20 ปีที่ผ่านมา ย้อนกลับไปในตอนนั้นคุณเอ็มเป็นชายหนุ่มที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่กรุงเทพได้ไม่กี่ปีครับ โดยวิธีการศึกษาที่ไม่สูงมากทำให้งานที่คุณเอ็มสามารถจะทำได้ก็ค่อนข้างมีจำกัด ซึ่งในช่วงแรกที่เขาย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ๆเขาก็เหมือนคนอื่นๆทั่วไปครับที่หาหอพักราคาถูกอยู่ แต่หลังจากที่เขาเริ่มที่จะอยู่ตัวคุณเอ็มก็เริ่มคิดใหม่ครับคิดว่าเขาเนี่ยควรจะประหยัดค่าใช้จ่ายควรจะหาบ้านเช่าหลังใหม่ที่ราคาไม่แพงและอยู่ใกล้ที่ทำงาน ตรงไหนที่สามารถเดินไปทำงานได้เขาจะได้ไม่ต้องเสียค่ารถและประหยัดค่าใช้จ่ายไปในตัว เมื่อคิดได้แบบนั้นเขาจึงตระเวนหารอบๆห้างที่เขาทำงานอยู่ จนได้ไปพบกับชุมชนที่หนึ่งครับที่ตั้งอยู่ไม่ไกลและในระหว่างที่เขากำลังเดินผ่านตรอกเล็กๆในชุมชนแห่งนี้นั้นเขาได้เห็นบ้านหลังหนึ่งเป็นบ้านไม้หลังเล็ก2ชั้นครับที่หน้าบ้านได้มีประกาศเขียนติดไว้ว่าบ้านหลังนี้ให้เช่าพร้อมกับแจ้งเบอร์โทรติดต่อไว้ ซึ่งในตอนนั้นคุณเอ็มก็พยายามกวาดสายตามองดูไปรอบๆนะครับ พบว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้หลังเล็กที่ดูทรุดโทรมตามกาลเวลา ดูจากสายตาเนี่ยคาดการณ์ว่าตัวบ้านน่าจะถูกสร้างมามากกว่าหลายสิบปีครับ ตัวบ้านเองตั้งอยู่ลึกอยู่เข้าไปในตรอกทำให้ดูเงียบสงบและดูเป็นส่วนตัวมากๆผนังบ้านถูกสร้างขึ้นมาโดยไม้เก่าสีน้ำตาลเข้มแต่มันก็มีบางส่วนที่มีร่องรอยการซ่อมแซมด้วยไม้ที่สีต่างไปจากไม้เดิม หลังคากระเบื้องเป็นลอนที่ถูกฝนและแดดเผาจนเปลี่ยนสี หน้าต่างเป็นบานไม้แบบเก่าครับที่บานพับดูฝืดเพราะว่าเต็มไปด้วยสนิม ส่วนประตูหน้าบ้านนั้นก็อยู่ในสภาพที่ไม่แตกต่างกันสักเท่าไหร่ เพราะมีร่องรอยจากการถูกเปิดปิดบ่อยครั้งจนประตูเนี่ยตกอย่างเห็นได้ชัดในครั้งแรกที่ได้เห็นคุณเอมรู้สึกว่าบ้านหลังนี้ก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีเขาจึงตัดสินใจโทรหาหมายเลขที่อยู่บนประกาศหลังจากที่บอกจุดประสงค์ทางโทรศัพท์และยืนรออยู่ได้ไม่นานเจ้าของบ้านก็เดินเข้ามาในซอย คนที่เดินเข้ามาเนี่ยพบว่าเป็นชายชราคนหนึ่งที่ดูไม่แข็งแรงสักเท่าไหร่ครับ เขาดูเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยพูดค่อยจาและไม่ได้บอกอะไรมากเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ เมื่อเจ้าของบ้านมาถึงก็ยื่นกุญแจให้และได้บอกให้คุณเอ็มเข้าไปสำรวจภายในบ้านได้เลยส่วนตัวเขาเองเนี่ยจะยืนรออยู่ตรงนี้รออยู่ที่ด้านนอก คุณเอ็มก็เลยเปิดประตูเข้าไปครับและได้พบว่า ภายในของบ้านหลังนี้เล็กกว่าที่เขาคิดไว้พอสมควร ตัวบ้านมีเพียง2ชั้นโดยชั้นล่างเป็นห้องโถงเล็กๆที่เชื่อมต่อกับห้องครัวและห้องน้ำที่อยู่ด้านหลัง ส่วนชั้นบนเป็นห้องนอนที่มีเพดานต่ำครับและหน้าต่างเล็กๆที่สามารถมองออกไปเห็นชุมชนแออัดโดยรอบ แต่สิ่งที่ทำให้บ้านหลังนี้ดูแปลกจนคุณเอ็มรู้สึกได้ คือถึงแม้ว่าบ้านหลังนี้จะตั้งอยู่ใจกลางชุมชนที่วุ่นวายแต่กลับกลายเป็นว่าตัวบ้านเองมีความเงียบสงบไม่มีเสียงใดๆรบกวนเข้ามาเลย เหมือนว่าถูกตัดขาดจากโลกภายนอก แต่ความเงียบสงบนี้เป็นความเงียบที่ทำให้รู้สึกวังเวงครับ วังเวงจนทำให้ขนลุกยังบอกไม่ถูก ซึ่งหลังจากที่เขาสำรวจบ้านโดยรอบเสร็จทั้งหมดแล้วเขาก็เดินกลับออกมาแล้วก็พูดคุยกับคุณลุงเจ้าของบ้าน ถึงแม้คุณลุงจะไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังมากมายครับแต่คำพูดคำหนึ่งที่พูดออกมามันทำให้ถูกใจคุณเอ็มเป็นอย่างมาก นั่นก็คือตัวบ้านเนี่ยอยู่ในสภาพที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ บ้านเก่าและอาจจะต้องซ่อมแซมบ้าง แต่คุณลุงก็ยินดีที่จะให้เช่าในราคาที่ถูกมากๆครับซึ่งเมื่อได้ยินแบบนั้นคุณเอ็มก็ตาลุกวาวครับ เขาคิดว่ามันเป็นโอกาสที่ดีและเป็นสิ่งที่ตรงกับความต้องการของเขาส่วนเรื่องอื่นๆที่เป็นจุดบกพร่องของบ้านเขามั่นใจว่าเป็นเรื่องที่เขาสามารถรับมือสิ่งเหล่านั้นได้อย่างไม่ยากเย็นคุณเอ็มจึงไม่ลังเลที่จะตอบตกลงขอเช่าในทันทีครับ เวลาก็ผ่านไป1อาทิตย์เขาก็ขนย้ายข้าวของที่มีไม่มากสักเท่าไหร่ย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านหลังนี้ ซึ่งตอนที่เริ่มขนของเข้ามานั้นเขาก็เริ่มสังเกตได้ถึงความผิดปกติครับ ด้วยความที่บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ในใจกลางชุมชนแออัดขนาดใหญ่ ทำให้ตอนที่ขนของเข้ามานั้นก็มีโอกาสได้พบเจอกับชาวบ้านที่พักอยู่โดยรอบ ซึ่งหลายๆคนก็เป็นคนที่น่ารักนะครับอัธยาศัยดีแต่ก็มีจำนวนไม่น้อยที่มองเขาด้วยสายตาแปลกๆพร้อมกับส่งรอยยิ้มที่ดูแปลกประหลาดให้กับเขา รอยยิ้มพวกนั้นทำให้เขารู้สึกอึดอัด ราวกับว่าชาวบ้านเหล่านั้นรู้บางสิ่งที่เขาไม่รู้หรือว่าอยากจะบอกอะไรบางอย่างแต่กลับเก็บไว้ไม่ได้เล่าให้เขาฟังแต่ในตอนนั้นคุณเอ็มก็ไม่ได้คิดอะไรครับและไม่ได้นำเรื่องนี้มาใส่ใจมากนัก คิดเพียงแค่ว่าสิ่งที่เจอเป็นการต้อนรับของชาวบ้านที่อยู่ในชุมชนที่มันอาจจะดูแปลกไปสักหน่อย การย้ายของเข้าบ้านก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับคุณเอ็มใช้เวลาทั้งวันในการทำความสะอาดและจัดเรียงข้าวของให้เข้าที่เข้าทาง ซึ่งหลังจากที่เขาทำอะไรเสร็จก็เข้านอนด้วยความเหนื่อยล้า คืนแรกที่บ้านหลังนี้ผ่านไปโดยที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับเช้าวันต่อมาเขาก็ออกไปทำงานตามปกติและก็กลับเข้ามาที่บ้านในช่วงเวลาตอนเย็น ตอนที่เปิดประตูเข้าไปในบ้านเขาก็รู้สึกได้ถึงความผิดปกติในทันที เพราะเพียงแค่เปิดประตูหางตาของเขาก็เห็นเหมือนมีใครบางคนกำลังยืนอยู่ในห้องนอนที่ชั้นสองของบ้าน ด้วยความสงสัยคุณเอ็มก็รีบเดินขึ้นไปที่ห้องนอนทันทีนะครับ แต่เมื่อขึ้นไปถึงก็ไม่เจอใครหรือความผิดปกติอื่นๆแต่อย่างใด เขาก็เลยไม่ได้คิดอะไรครับคิดว่าตัวเขาเองคงตาฝาดไปเองมากกว่า แต่ความรู้สึกแปลกๆมันไม่ได้จบแค่เพียงเรื่องนั้นเรื่องเดียวสิครับ เพราะในคืนนั้นตอนที่เขานอนอยู่ในห้อง เขาก็สามารถรู้สึกได้ถึงแรงสั่นไหว ราวกับมีใครสักคนเดินไปเดินมาอยู่ที่ห้องนั่งเล่นชั้นล่างแรงสั่นนั้นทำให้เขาตัดสินใจลุกขึ้นจากเตียงและเปิดไฟเดินลงไปดูที่ชั้นล่างครับ แต่เมื่อลงไปถึงก็ไม่พบอะไรที่ผิดปกติ เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งมากๆในทุกๆคืนเนี่ยคุณเอ็มจะรู้สึกได้ว่าเหมือนเขาไม่ได้อยู่ในบ้านหลังนี้เพียงคนเดียวจะได้ยินเสียงคนเดินไปเดินมาอยู่ที่ชั้นล่างและเหมือนกำลังถูกจับจ้องโดยใครสักคน รวมถึงเสียงแปลกๆที่ดังขึ้นในช่วงเวลาตอนเกือบเช้าซึ่งเป็นเสียงที่คุณเอ็มไม่เคยได้ยินมาก่อนในชีวิต คุณเอ็มบอกว่าหลังจากที่เขาย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านหลังนี้เขาเองรู้สึกว่าตัวเขาเองไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่เลยครับรู้สึกอึดอัดไม่สบายตัวรวมถึงปวดหัวปวดท้องอยู่บ่อยๆ แต่เขาเองก็พยายามไม่คิดอะไรนะครับคิดว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นเพราะความเครียดหรือว่าความเหนื่อยล้ามันเลยทำให้เขาจินตนาการไปเองซึ่งหลังจากนั้นคุณเอ็มก็ใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านหลังนี้มาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเขาก็พบเจอเรื่องราวแปลกๆอย่างนี้อยู่ทุกวันจนตัวเขาเองเริ่มที่จะชินและไม่ใส่ใจอะไรกับมันมากมาย จนกระทั่งคืนหนึ่งครับคืนนั้นคุณเอ็มจำได้ว่าเป็นคืนที่เขาเลิกงานช้ากว่าทุกครั้ง จากปกติจะเลิกงานในช่วงเย็นแต่ในวันนั้นเขาทำงานล่วงเวลาและกลับมาถึงบ้านประมาณ 4 ทุ่ม เขาบอกว่าคืนนั้นเป็นคืนที่แปลกมากๆแค่เพียงเปิดประตูเข้าไปในบ้านเขาก็รู้สึกได้ถึงไอเย็นที่ไหลผ่านตัวในทันที ความเย็นนั้นทำให้เขาขนลุกไปทั้งตัว ทั้งบ้านเนี่ยมืดสนิท ซึ่งภายในความมืดนั้นคุณเอ็มสัมผัสได้ถึงดวงตาคู่หนึ่งของใครสักคนที่กำลังจับจ้องเขาจากมุมใดมุมหนึ่งของบ้านเมื่อเจอแบบนั้นคุณเอ็มก็ยอมรับนะครับว่าในใจเขาก็รู้สึกกลัวอยู่เหมือนกันแต่เขาก็พยายามตั้งสติและทำทุกอย่างให้เหมือนเดิมทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขารีบเปิดไฟทำธุระส่วนตัวหลังจากนั้นก็เดินขึ้นไปบนชั้นสองเพื่อเข้านอน ซึ่งในคืนนั้นคุณเอ็มก็ฝันอะไรแปลกๆครับ เขาฝันว่าเขาในกำลังนอนอยู่ที่บ้านหลังนี้นี่แหละในห้องนอนที่ชั้นบน โดยที่ชั้นล่างมีผู้ชายแปลกหน้าคนหนึ่งกำลังยืนอยู่กลางห้องนั่งเล่น ใบหน้าของผู้ชายคนนั้นเต็มไปด้วยความเศร้าและสิ้นหวังครับ ผู้ชายคนนั้นค่อยๆเดินขึ้นบันไดมาเปิดประตูและมองจ้องเขาจากหน้าห้อง ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความทุกข์และโกรธแค้น และผู้ชายคนนั้นก็พูดกับคุณเอ็มว่า รู้ไหมที่นี่ไม่มีใครเขาอยู่ได้นานหรอก สิ้นสุดคำพูดนั้นคุณเอ็มก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาทันทีครับพร้อมกับหัวใจที่เต้นแรงมากๆ เขารู้สึกได้ว่าความฝันนั้นกำลังบอกอะไรเขาสักอย่าง และมันทำให้เขาเริ่มที่จะสงสัย เขาจึงเริ่มสอบถามเรื่องราวของบ้านหลังนี้จากชาวบ้านที่อยู่รอบๆข้างครับ จนในที่สุดเขาก็ได้รู้ความจริงว่า แท้จริงแล้วผู้ชายคนที่เขาเห็นในฝันก็คือเจ้าของบ้านคนเดิมครับ เขาจบชีวิตตัวเองที่ห้องนั่งเล่นชั้นล่างด้วยการกินยาเกินขนาดซึ่งกว่าจะมีคนไปเจอเวลาก็ผ่านไปหลายวันแล้วครับ เรื่องที่ได้ยินทำให้คุณเอ็มถึงกับขนลุกไปทั้งตัว เขารีบเดินกลับไปที่บ้านแล้วก็ดึงเสื่อน้ำมันบนพื้นห้องนั่งเล่นออกดู และสิ่งที่เจอได้ยืนยันทุกอย่างที่เขารู้มาว่ามันเป็นเรื่องจริงครับ เพราะว่าหลังจากที่ดึงเสื่อน้ำมันออกบนพื้นไม้นั้นมีร่องรอยคราบบางอย่างเป็นวงกว้าง ซึ่งแม้จะทำความสะอาดออกไปแล้วแต่คราบนี้ก็ยังคงอยู่ทิ้งหลักฐานของเรื่องที่เกิดขึ้นไว้อย่างชัดเจน เมื่อเป็นแบบนั้นทำให้คุณเอ็มรู้สึกหวาดกลัวและตัดสินใจที่จะย้ายออกจากบ้าน แต่ในคืนก่อนที่เขาจะเก็บของและย้ายออกในวันรุ่งขึ้นนั้นก็เกิดเรื่องบางอย่างที่เขาเองก็คาดไม่ถึง หลังจากที่รับรู้เรื่องราวทุกอย่างแล้วทำให้ในคืนนั้นคุณเอ็มนอนไม่หลับเลยครับ เขาได้แต่นอนพลิกตัวไปมากระสับกระส่ายและหวาดระแวง จนเมื่อถึงเวลาตีสี่ระหว่างที่เขากำลังพยายามข่มตาให้หลับอยู่นั้นก็มีเสียงอะไรบางอย่างดังมาจากชั้นล่างเสียงที่ได้ยินเริ่มต้นจากเสียงใครบางคนเดินวนไปวนมา แรงสั่นสะเทือนนั้นทำให้คุณเอ็มลืมตาและพยายามฟังครับ จากนั้นไม่นานเสียงเดินนั้นก็เงียบลงกลายเป็นเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดและเสียงเหมือนคนกำลังจมน้ำซึ่งฟังดูแล้วน่ากลัวและแปลกเป็นอย่างมากครับด้วยความอยากรู้คุณเอ็มตัดสินใจค่อยๆขยับตัวคลานไปที่ประตูเปิดแง้มและจ้องมองลงไปที่ชั้นล่าง พยายามมองดูว่าเสียงที่ได้ยินมันคือเสียงอะไรกันแน่ และภาพที่อยู่ตรงหน้าทำให้เขาต้องตกใจอย่างสุดขีด ที่พื้นกลางห้องนั่งเล่นจุดเดียวกับร่องรอยคราบใต้เสื่อน้ำมัน มีผู้ชายคนหนึ่งกำลังนอนหงายน้ำลายฟูมปากและดิ้นทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวด จากนั้นไม่นานผู้ชายคนนั้นก็ค่อยๆนิ่งไปครับพร้อมกับร่างที่เลือนหายไปต่อหน้าต่อตา ภาพที่เห็นทำให้คุณเอ็มตกใจเป็นอย่างมากเลยครับเขารีบปิดประตูแล้วก็นั่งอยู่แบบนั้นจนถึงเช้า เช้าวันต่อมาคุณเอ็มรีบย้ายข้าวของออกจากบ้านหลังนี้ในทันทีและไม่เคยหวนกลับไปที่บ้านหลังนั้นอีก แต่ถึงแม้จะจากบ้านหลังนั้นมาแล้วแต่ภาพของผู้ชายคนนั้นยังคงติดอยู่ในความทรงจำที่ตัวเขาเองคงไม่มีวันลืมไปทั้งชีวิตและนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้ครับต้องขอขอบคุณ Email ฉบับนี้จากคุณเอ็มมาณที่นี้ด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆฟังเรื่องนี้จบแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้าง ส่วนตัวผมเองผมมีความคิดเห็นว่าเรื่องราวเกี่ยวกับบ้านเช่าก็ยังเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สนุกและตื่นเต้นมากๆเลยนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็ถือว่าคุณเอ็มเนี่ยเจอดีเข้าไปจะๆเลยครับตั้งใจจะหาบ้านเช่าราคาถูกอยู่ซึ่งเขาไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าบางทีของถูกก็ต้องแลกมาด้วยอะไรบางอย่างซึ่งถ้าเป็นตัวผมเองแล้วตั้งใจว่าจะหาบ้านเช่าราคาถูกก็จริงแต่ถ้าเกิดถูกมากขนาดนี้บางทีก็ต้องเอะใจสักหน่อยนะครับว่าบ้านหลังนี้มีของแถมหรือเปล่าเพื่อนๆล่ะครับหลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วกล้าไปเช่าบ้านหลังนี้อยู่หรือเปล่าคอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับ หากว่าเพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์น่ากลัวสยองขวัญไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องของเพื่อนๆเองหรือว่ารับฟังจากใครเล่าให้ฟังมาถ้าอยากให้ผมนำมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆคนอื่นได้ฟังแบบนี้ส่งเรื่องของเพื่อนๆมาที่ Email ด้านล่างได้เลยนะครับ และก่อนที่จะจากกันไปก็เหมือนเดิมครับเพื่อนๆกดไลค์ให้คลิปนี้กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ